กราบเรียนท่านประธานในพิธีท่านดร.พงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่เคารพ กับผม นายวีรพงษ์หนูงามผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจขอนแก่น ในนามคณะผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีในเครือไทเทค แขกท่านผู้มีเกียรติ และคณะกรรมการดำเนินงาน ครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษาขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาสละเวลามาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรวิชาชีพแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่สามในวันนี้ วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยบริหารธุรกิจขอนแก่นกลุ่มวิทยาลัยในเครือไทเทค เป็นสถาบันการศึกษาเอกชน เปิดทำการสอนในระดับอนุบาลถึงระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปัจจุบันมีโรงเรียนและวิทยาลัยในเครือรวม สิบสอง แห่ง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตภาคเหนือ ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ทั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สถานศึกษาในเครือไทเทคมุ่งเน้นการสอนเยาวชนให้ในด้านความรู้ทางวิชาการ ทักษะด้านวิชาชีพ เพื่อเยาวชนจะได้เป็นกำลังหรือทรัพยากรมนุษย์ ที่สำคัญต่อการพัฒนาประเทศ โดยยึดมั่นปรัชญาการจัดการศึกษาให้แก่เยาวชนว่า คุณภาพ คุณธรรม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับใบประกาศนียบัตรวิชาชีพรวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ คน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วต่อผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้โปรดมอบประกาศนียบัตรและให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่สามประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอกราบเรียนเชิญครับ
รายชื่อนักศึกษาที่ได้รับเกียรตินิยมระดับปวชปีที่สามนางสาวจันทนีภูศรี นางสาวรัตนาศรีอุดม นางสาวสุภัตราธงอาสา นายสมโพธิฝ่ายธรรม นางสาวแคทริยามณีโรจน์ นางสาววิชุตาแดงกองแก้ว นางสาวสุธรรมาตั้งสิริวัฒนา นางสาวสุมัธยาคุณน้อย นางสาวสศิยาพรสมปฏิ นางสาวสิริพรวิเศษธีรกุล นางสาววิภารัตน์งิ้วงาม นางสาวโมนิสราไพฑูรย์ และนายกรกฎเฝ้าทรัพย์ รายชื่อนักศึกษาที่จบประกาศนียบัตรวิชาชีพสาขาการบัญชี นางสาวสิริวัลแคว้นไทยสงฆ์ นางสาวสิริวัลจันทร นางสาวจันทนีชินแสน นางสาวแพรววนิดานิจภักดี นางสาวนุชราแสนเหลา นางสาวสุดารัตน์ชาญฤทธิ์ นางสาวคริสติน่าเบนเนอร์ นางสาวอ่อนอุมากันหา นางสาววิสุดาจิตจักร นางสาวณัฐวรรณโพสี นางสาวสุภาพรคำภูเวียง นางสาวณัฐนันท์ดวงคำดี นางสาวสมภักดิ์พรหมประดิษฐ์ นางสาวสศิธรอุทาหรณ์ นางสาวภาริดากองล่า นางสาวพรณภาเต้จันทร์ นางสาวยศวดีปุ้มศรี นางสาวอรุณรุ่งศรีชมชื่น นางสาววารุณีพือหลองชัย นางสาวสุดารัตน์โชคบัณฑิต นางสาวนฤมลอุยุตะ นางสาวสุปัญญารักศรี นางสาวทิติพรกุมปี นางสาวช่อพกาคงเจริญ นางสาวกาญจนาพรปิวสร้อย นางสาวเกศวรินทร์เหล่าวงศา นางสาวชฎาพรเงินชัยภูมิ นางสาวพิราวันจีนน้ำใส นายสุรศักดิ์จตุชัย นางสาวกฤติยาพรแข็งขัน นางสาวรวิศราสหเดชบารมี นางสาวธิดาวันบุราณเดช นางสาวยาดาศรีพันมา นางสาวสิรินาถพงเจริญ นางสาวพัชริยากลางประพันธ์ นางสาวโยธกาทัพธานี นางสาวประภาพรศรีพลไกร นางสาวยาลินีเชื้อพระคา
สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ นายวัชราพรบุญพรหม นางสาวพิมพกาคำศรีทา นายโสพลภูพันนา นางสาวรุ่งนภาพลเดชา นางสาวยุพาแดงลา นางสาวณัฐฐาแก้วเกิด นางสาวชฎาพรกันติวานิช นายไพฑูรย์ภูลเทกอง นางสาวกาญจนามัญญาสุข นางสาวจันจิราบุญละพงศ์ นางสาวมิ่งขวัญโยกบุ นางสาวณัฐนิชศรีทาหง นายนพพลชินบุตร นางสาวปริยาพรต้อมทอง นางสาวมนทิราโสมี นางสาวสาวิตรีพรหมสา นางสาววิภาพัฒน์ชัยปัญญาธาราพงศ์ นายทิชากรแก้วกา นางสาวสุดารัตน์บุตรวงศ์ นายมีนาบัวติ๊บ นายสุริยายาวระ นางสาวณัฐธิดาโยธาวงศ์ นายสุวิทย์ตะวัน นางสาววรรณภาศรีกุตา นางสาวสุทัศน์สุดกุฏา นางสาวพัชราพรทองโคตร นางสาวอังคณาชัยสาร นายเอกราชรากทอง นางสาวสุตมนคำเล็ก นางสาวอัจราพรศรีเศษ นางสาวพาฝันสุวรรณคำ นางสาวนัทยานางมาสภา นางสาวชนิดาปรีนึก นางสาววนิดาโพสีสม นางสาวมุกดาวรพันธ์ นางสาวธิดารัตน์ลีทองดี นางสาวสายใยชนะการี นายดนัยสุนล่า นายประวิทย์แก้วแสนเมือง นายวิชิตรีศรี นายพัชิระบุญเพชร นางสาวพันธิวาทุนชา นางสาวเมธินีอุปชิตกูล นางสาวจิติพรพิมเบ้า นางสาววารุณีวังคห้า นางสาวสุวนิชสุทธสิงห์ นางสาวสุธิดาอัศชิ นางสาวหฤทัยอุบลพิทักษ์ นางสาวณัฐพัฒน์รัตนสุทธิพงศ์ นางสาววนิสาพินิจ นางสาวอรวรรณสิงห์แม่ นางสาวลลิตราเพลงมา นางสาวสุชาดาสวัสดิ์วอ นางสาวเจนจิราพิมเหลา นางสาวเจนจิราน้อยผาง นางสาวสมฤดีศรีวงศา นางสาวยลดาคำแก้ว นางสาวจันจิราสอนเพ็ญ นางสาวปิยดาเสนคะ นางสาวจริยากัญญาวงหา นางสาวเทพธิดาสมีพวง นายสราวุธยิ่งยวน นางสาวปิยพรธรรมนิยม นางสาวสุกัญญาลุนล่า นางสาวอรกมลเชิญชม นางสาวธิดาพรแสนรัศมี นายภูชิตเศรษฐพิมบง นายวานิชเกลี้ยงแสนเมือง นายสุภชัยชัยสิงห์ นายณัฐพลปัฏฐา นางสาวเพชรรัตน์ก้านพร้าว นางสาวปรารถนาปานชูสิงห์ สาขาวิชาการขาย นางสาววนิพาเดชบาน นางสาวอนิชาสุโภไข นางสาวรัชพรชัยธรรมา นางสาวประภัสสรอุ่นชัย นายบุญส่งพรหมกันหา นางสาวปิยวรรณพันเดช นางสาวอธิกานามโฮง นายปรีชาสุรัตน์ นายรัฐศาสตร์ภาษี นายธีรวัฒน์อโนวัน และนางสาวสิริรัตน์เชียววงศ์